วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์ตรงนะคะ ที่เคยลดน้ำหนักมา สามสิบ กิโลค่ะทุกคน แล้วก็ลดรอบเอวนะคะ ไป หก นิ้ว เรื่องจริงนะทุกคน นี่เลยเช้ามานะคะ เป็นกิจวัตรเลยหน่อยก็จะดื่มกาแฟค่ะ กาแฟที่ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาล ไม่มีส่วนผสมของไขมันทรานส์แล้วก็ไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะ ก็ไปหากาแฟที่กินแล้วช่วยเผาผลาญไขมันด้วยนะคะ จะได้ไขมันเก่าออกเยอะๆนะคะทุกคนเลย จากนั้นนะคะ และหน่อยก็ทานโปรตีนนะคะ เพื่อให้ไปสร้างมวลกล้ามเนื้อ แล้วก็เผาผลาญไขมันค่ะ ถ้าเกิดว่าคนลดน้ำหนักไม่โปรตีนไม่ถึงนะคะ ยังไงก็ลดไม่ได้ เพราะว่าเราไม่ได้เผาผลาญไขมัน หน่อยกินโปรตีนของเพอร์ลีนนะคะ ตอนนี้ตัวนี้นะคะมีโปรตีนมากถึง ยี่สิบ กรัมค่ะทุกคน แล้วก็มีกรดอะมิโนครบถ้วน หน่อยทานแทนมื้อเช้าไปเลยนะคะ อย่าลืมทานโปรตีนให้ถึงนะคะในแต่ละวันให้เอาน้ำหนักตัวเรานะคะ คูณหนึ่งก็เท่ากับโปรตีนที่เราควรรับในแต่ละวันค่ะ นี่เลยหน่อยก็กินเพอร์ลีนนะคะ จริงๆแล้วก่อนหน้านี้ที่หน่อยลดน้ำหนักมาได้เยอะขนาดเนี้ยหน่อยกินโปรตีนของยี่ห้ออื่นอยู่แต่ตอนนี้ทำเองแล้วค่ะทำกับพี่อ้ำแล้วก็พี่เอนะ เป็นโปรตีนที่ทานง่ายมากๆค่ะทุกคนไม่ต้องกั้นใจทานเลย เพราะว่ามันอร่อยมากนี่ค่ะ ใส่น้ำแค่ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ ก็คือเลิศแล้วนะคะ อันนี้รสข้าวโพดค่ะทุกคน เขย่าแป๊บเดียวก็ละลายแล้วนะคะ หอมข้าวโพดมากๆเลยเหมือนไม่เหมือนไม่ได้ทานโปรตีนเลยค่ะ แล้วก็เพื่อโปรตีนที่ถึงนะคะ หน่อยทานเจลลี่เพิ่มอีกหนึ่งแท่งค่ะอาซองนี้นะคะ ให้โปรตีนถึง สิบสาม กรัมเลยทุกคน เป็นโปรตีนเจลลี่เจ้าเดียวเจ้าแรกในประเทศเลยนะคะ ที่ทำออกมาได้แบบว่าอร่อยมากๆ แล้วก็มีคุณประโยชน์สุดๆ เพราะว่าโปรตีนเต็มๆ ไม่มีน้ำตาลค่ะ จากนั้นหน่อยก็ทานข้าวนะคะ ประมาณมื้อบ่ายๆเย็นๆค่ะ ผมเปียกทานข้าวปกติเลยนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะเอสชัวอย่าลืมนะคะสำหรับคนที่มีไขมันเยอะๆนะเอสชัวตัวนี้นะคะ ช่วย burn ไขมันโดยเฉพาะ แล้วก็ช่วยคุมหิวอิ่มนานด้วยค่ะ แล้วก็ตบท้ายด้วยก่อนนอนค่ะทุกคน ก่อนนอนด้วยเพอร์พีชแต่ไม่มีกล่องเพอร์พีชตรงนี้เพอร์พีชใครๆก็รู้จักเนาะเพอร์พีชไฟเบอร์นะคะ ยอดขายหลายล้านกล่องเลยทุกคนกินดีมากๆ มันจะเคลียร์ทุกอย่างที่เรากินในระหว่างวันนะคะ ออกหมดเลย จะบอกว่า เราห้ามอดอาหารนะคะ จะต้องทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะ ถ้าทานไม่ครบก็เพอร์ลี